อ่าสวัสดีครับวันนี้พี่เพชร จะมาชวนลองนับดูนะฮะว่าในสี่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่พี่เพชรออกจากบ้าน เจ็ดโมงเช้านะครับถึงห้าโมงเช้าเนี่ยพี่เพชรจับอะไรไปเท่าไหร่แล้วนะครับลองนับตามคร่าวๆนะครับ แน่นอนนะครับจำนวนที่นับนั้นไม่อาจจะแทนทุกคนได้นะครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะเห็นไหมว่าเราเนี่ยเสี่ยงกับการติดเชื้อโควิด หรือเชื้อไวรัสอื่นๆมากแค่ไหนนะครับก็มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มออกจากบ้านนะครับพี่เพชรก็จับประตูรถเลยนะเพื่อเปิดประตูรถเข้าไปนะฮะ จากนั้นก็เสียบกุญแจนะครับ เสียบกุญแจเสร็จแล้วก็ใส่เกียร์ นะฮะ ใส่เกียร์เสร็จแล้วก็จับพวงมาลัยนะครับนี่กี่ครั้งแล้วนะครับใครนับได้ก็นับก็ช่วยกันนะครับ วันนี้พี่เพชรต้องไปงานแต่งงานด้วยนะครับก่อนเข้าที่ทำงานนะครับ จึงไปแวะที่งานแต่งงานครับนะมาถึงบ้านงานแล้วนะครับนะ ก็เจ้าภาพนะฮะเจ้าภาพก็ มาแสดงความดีใจกับเจ้าภาพสักนิดนึงจับมือเจ้าภาพอีกด้วยนะครับสุดยอด เจ้าภาพก็นำอาหารมาให้กินนะครับต้องมาจับช้อนจับจานต่อนะครับกี่ครั้งแล้วนะลองนับดู จับจานไม่พอนะมาจับโต๊ะอีกนะฮะจับขอบโต๊ะอีกโอ้โหอะไรจะจับมากมายขนาดนั้นนะครับ นะ ไม่พอนะฮะพี่เพชรก็ต้องจับเก้าอี้อีกเหรอฮะโอ้โหจับม่านอีกโอ้โหกวนแล้วนะพี่เพชรเนี่ยนะฮะ จับม่านไม่พอจับแก้วน้ำนะนะขวดน้ำจับเบียร์ให้คนอื่นนะฮะเพราะพี่เพชรไม่กินนะครับ <laughs> ก็กลับจากบ้านเจ้าภาพก็ขับรถต่อครับจับทุกอย่างเหมือนเดิมเลยตั้งแต่ประตูนะฮะเกียร์นะฮะ สารพัดครับจับพวงมาลัยอีกต่างหากนะ ขับรถมาเรื่อยๆจนถึงที่ทำงานครับผมจากนั้นพี่เพชรก็มาเปิดประตูที่ทำงานนะฮะ เปิดประตูก็จับนะฮะประตูไปอีกอ่ะแล้วก็ลุยงานได้เลย ลุยงานก็จับอะไรฮะจับเมาส์จับคีย์บอร์ดโอ้โหไม่รู้กี่ครั้งนะครับวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะฮะอีกอันนึงนัดคนไข้มานะต้องจับสมุดคนไข้ถึงสามสิบสองคนครับโอ้โห คนไข้แต่ละคนไม่รู้ว่าเอาเชื้อโควิดมาฝากพี่เพชรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ จับไปแล้วไม่รู้พี่เพชรเผลอเกาหน้ากี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้นะครับเนี่ยโอ้โห เสร็จคนไข้แล้วครับพี่เพชรก็ปวดฮะปวดปวดปวด ปวดเยี่ยวครับผมต้องไปเข้าห้องน้ำครับจับประตูห้องน้ำไม่พอจับชักโครก จับ นะฮะที่กดน้ำของโถปัสสาวะด้วยนะครับสุดยอดเลย แล้วไม่รู้พี่เพชรเผลอไปจับหน้ากี่ครั้งก็ไม่ทราบนะ <laughs> นะฮะเอาละครับทุกคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าพี่เพชรจับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึง ถึงถึงถึงห้าโมงเช้านะฮะจำนวนกี่ครั้งนะครับพอจะเห็นไหมครับจำนวนหกสิบแปดครั้งครับโอ้โห นี่แค่ครึ่งวันนะฮะ ถ้าลองเต็มวันลองคูณดูสิครับน่าจะประมาณโอ้โหร้อยกว่าครั้งเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับและส่วนใหญ่เป็นของที่ผู้อื่นยื่นให้นะครับถึงสามสิบสองครั้งโอ้โห แล้วพี่เพชรล้างมือไหมเนี่ยโอ้โหมาดูกันว่าพี่เพชรล้างมือกี่ครั้ง ล้างมือหกครั้งโอ้โหแล้วล้างมือแบบรวมด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าล้างทุกครั้งหลังสัมผัสถ้าล้างทุกครั้งหลังสัมผัสนี่พี่เพชรต้องตายแน่ๆนะฮะโอเคครับ อ่าเป็นไงบ้างครับมโหฬารเลยนะครับแค่เพียงสี่ชั่วโมงนะครับ แม้ทุกคนจะระวังแต่ก็ยังเสี่ยงอยู่ดีนะครับสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าไปจับหน้าตาจมูกปากเรานะครับเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะและต้องล้างมือบ่อยๆนะครับสวัสดีทุกคนครับ